สวัสดีค่ะช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็จะพามาเนี่ยค่ะย่าจ๋าถอนไว้แล้วสักพักหนึ่งแล้ว แดดเริ่มมาตอนแรกย่าจ๋าถอนไม่มีแดดนะคะ นี้พอถอนแล้วแดดมันมา แดดมันมามันก็เลยกลายเป็นว่าเหี่ยวไปนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ คือ หญ้าพันงูเขียวค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เหลืออยู่อีกหนึ่งกระถางนะคะ เป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะ อันนี้ย่าจ๋าก็จะเอาไป ต้ม ดื่มนะคะ ยา หญ้าพันหญ้าพันงูเขียวเนี่ยค่ะเขาจะเป็น สมุนไพรฤทธิ์เย็น สมุนไพรฤทธิ์เย็น มีออกผลต่อ มีฤทธิ์ต่อปอดและลำไส้นะคะแต่ว่าเขาช่วย ดับพิษร้อนถอนพิษไข้แต่ว่าย่าจ๋าก็ดูมาที่เขา แชร์กันมาในอินเทอร์เน็ตนะคะว่า เขาสามารถ รักษาโรคไตได้คนที่เป็นไตเสื่อมระยะสุดท้ายต้องฟอกไต เขา ต้มยาเนี่ยค่ะกินทุกวัน เอาทั้งรากนะคะทั้งต้นทั้งรากทั้งใบทั้งดอกเนี่ยค่ะล้างให้สะอาดนะคะรากก็ล้างให้สะอาดรากฝอยไม่เอาก็ได้ค่ะเอารากใหญ่ เขาบอกว่าเป็นยาฤทธิ์เย็น เขาจะฟอกไตแล้วเขาไม่ได้ฟอกไตเขาต้มกินอยู่เป็นประจำแล้วเขาไม่ต้องฟอกไตเลยค่ะมีคนแชร์เข้ามาแล้วก็พาไปสัมภาษณ์ที่จันทบุรีนะคะก็ลุงคนนั้นเขาก็บอกว่าเขา เขากินแล้วทีนี้ แฟนเขาเหมือนกันค่ะเขาเป็นความดันเขาก็กินแต่ว่าในสรรพคุณที่ search ดูใน Google เขาบอกว่าเป็นยา เป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นออกฤทธิ์ต่อปอดและลำไส้ขับพิษร้อนถอนพิษไข้แต่ว่า แต่ว่าเขาเอามากิน กินรักษาโรคไต ไตเสื่อมระยะสุดท้ายต้องฟอกไตเขาไม่ได้ฟอกไตก็อาจจะไปช่วยถอนพิษดับพิษร้อนในร่างกายของเขานะคะมันก็เลยไม่ต้องฟอกไตก็ความร้อนในร่างกายของคนเรามันเยอะเนาะมันก็ อาจจะไปพอพอเครื่องในเราไม่ร้อนแล้วก็ร่างกายอย่างอื่นก็จะดีขึ้นค่ะย่าจ๋าก็จะถอนมาทั้งต้นเมื่อวานย่าจ๋าลองต้มชิมดูแล้ว รสชาติดีค่ะเหมือนเหมือนกินน้ำผักผักต้ม น้ำผักต้มเขาบอกจะเป็นรส รสขมชุ่ม รสขมชุ่มชุ่มนะคะแต่ว่าย่าจ๋าไปต้มกินดูไม่ขมนะคะกินกินง่ายค่ะ อาจจะเหี่ยวนิดหน่อยเพราะย่าจ๋าถอนมาเดี๋ยวย่าจ๋าจะเอาไปล้างแล้วก็ ล้างให้สะอาดแล้วก็มาหั่นหั่นเขาบอกว่าต้มสักวันละหนึ่งกำมือหรือว่าย่าจ๋าก็ถอนมาทั้งต้นเลยย่าจ๋าจะต้มทั้งหมดเลยแหละแล้วใส่น้ำพอท่วมท่วมสมุนไพรนะคะต้มให้เดือดสักสิบห้านาที เดือดสักสิบห้านาทีก็ปิดไฟแล้วก็กรองเอาแต่น้ำกินแทนน้ำได้ทั้งวันค่ะ ย่าจ๋าจะลองกินดูเมื่อวานย่าจ๋าลองกินดูแล้วรสชาติดีค่ะย่าจ๋าวันนี้ก็เลยมาถอนอีก ที่จริงบ้านยายจ๋ามันก็เริ่มมีถ้าเขาเคยออกดอกออกเม็ดแล้วก็ก็จะมีเชื้อตลอดค่ะเหมือนฟ้าทะลายโจรอย่างเงี้ยแหละค่ะมันก็จะ เอ่อมีติดบ้านไว้ตลอดเลย ก็ดีนะคะสมุนไพรก็ในบ้านเราปลอดสารพิษเราก็ลองกินดู มันไม่เสียหายเนาะหายไม่หายหรือยังไงยายจ๋าไม่ได้เป็นอะไรนะคะแต่ว่ายายจ๋าอยากลองกินลองชิมดูว่าเออเผื่อร่างกายข้างในเราร้อน เราร้อนโดยที่ข้างในเราร้อนโดยไม่รู้ตัวก็เออเรากินอะไรที่มันเป็นฤทธิ์เย็นอย่างน้ำใบเตยอย่างเงี้ยค่ะก็กินเป็นฤทธิ์เย็นไปมันก็น่าจะ ช่วยได้ก็ ยายจ๋าพาดูนะคะเนี่ยค่ะดอกเขาจะออกเป็นสีม่วงนะคะแต่ว่าอันนี้คือคือฝักเขาจะยาวๆแล้วมีดอกสีม่วง มันเป็นวัชพืชนั่นแหละค่ะขึ้นตามข้างทางมีทุกมีทั่วไปในประเทศไทยนะคะมีทั่วทุกพื้นที่ เราก็ลองเอามาต้มดู เพราะว่ามันมีแม่ที่บ้านก็ ไตไม่ค่อยดีแล้วยายจ๋าก็เลยอยากศึกษาเรื่องพวกนี้ไว้ ที่ยายจ๋ารักษาเก็บไว้เนี่ยยายจ๋าจะเอาไปขยายพันธุ์ปลูกที่บ้านจะไปต้มให้แม่กินที่บ้านตอนที่กลับบ้านยายจ๋าจะเอาไปปลูกที่บ้านด้วย ให้มันมีติดบ้านติดสวนไว้เป็นสมุนไพรประจำบ้านเป็นยารักษาประจำบ้านนะคะเราก็กินไปเนาะเขาบอกว่าดีเราก็ลองดูไม่เสียหายค่ะเพราะว่าเรา ไม่ได้เสียตังค์ซื้อก็ ลองลองดูนะคะปลอดภัยก็กินได้นะคะ มันไม่มีเป็นไม่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายเราค่ะ ค่ะสำหรับที่นี้จะพาปลูกก็พามาดูต้นพันงูเขียวนะคะหญ้าพันงูเขียว เขาใช้รักษาโรคไตนะคะแต่ในสรรพคุณของเขาเป็นยาสมุนไพรฤทธิ์เย็นดับพิษร้อนถอนพิษไข้มีผลต่อปอดต่อลำไส้เรา ก็กินดีค่ะอร่อยไม่ ถ้าเราเอาไปตากแดดคงจะหอมค่ะแต่เขาต้มกินสดก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดเรามีเยอะก็ถอน ผึ่งแดดไว้ให้มันแห้งก็เก็บไว้ใช้ได้นานนะคะคลิปนี้ก็